ทำเป็นออนไลน์ก่อนตามที่บ้าน สองถึงสาม ปี รายได้ประมาณวันหนึ่ง ห้าพัน บาท เกือบร้อยแก้วอยู่ ตอนแรกคิดว่าลงทุนประมาณ สามสี่ แสนก็พอ ในความเป็นจริงเฉียดล้าน แล้วก็ด้วยวัตถุดิบอุปกรณ์ที่เราใช้เครื่องสเลอปี้เครื่องหนึ่งก็เกือบแสน ความคาดหวังตอนแรกเราก็คิดว่าหน้าร้านมันก็ต้องปังกว่าเดิม สองสาม เท่า แต่ว่าพอมาถึงเวลาเขาเป็นจริง เอ้ยมันก็พอๆกันนี่ว่าเข้าเนื้อด้วย เพราะว่ารอบล้อมเนี่ยมีร้านดังต่างๆ แบบค่อนข้างเยอะมาก คนยังไม่รู้จัก แต่ว่าเราเดินมาแล้วเนาะเราห้ามถอย แล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ไปออกบูธตามงานใหญ่ๆมากขึ้น แล้วคนจากตรงที่ออกบูธนั่นแหละก็ตามกลับมาที่ร้าน ตอนนี้ก็ประมาณเดือนที่สี่ รายได้มันเติบโตขึ้น ช่วงพีคก็แตะสี่แสน ก่อนที่จะมาทำร้านฟูปิงนะครับก็จะทำเป็นธุรกิจอาม่ารับจองโต๊ะ Book a Table นะครับรับจองโต๊ะรับจองคิวต่างๆ ด้วยความที่เหมือนรายได้ทางเดียวถามว่ามันเยอะไหมนะครับมันก็เยอะแต่ถ้าเรามีทางอื่นเพิ่มมันก็จะต่อยอดได้และอย่างหนึ่งมันเป็นสิ่งที่เราชอบ เราก็เลยลองทำเป็นออนไลน์ก่อนตามที่บ้าน สองถึงสาม ปี อยู่ที่ถนนปฏิพัฒน์บริเวณนั้นมันก็จะมีเหมือนกับชาวออฟฟิศเยอะแล้วก็มีหอพักมีคอนโดเยอะแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันไรเดอร์เขาก็จะมารับไปส่งลูกค้านานเหมือนกันครับตามที่บ้านจริงๆประมาณ สองถึงสาม ปี รายได้วันหนึ่งประมาณ ห้าพัน บาท เกือบร้อยแก้วอยู่ ร้านนี้นะครับเกิดขึ้นมาจากเงินก้อนสุดท้ายที่เราอยากลงทุนในสิ่งที่เรารัก ผมก็เหมือนกับเดินหาที่บริเวณบรรทัดทองนะครับ ตอนแรกคิดว่าเออประมาณ สามสี่ แสนก็พอ ในความเป็นจริงเฉียดล้านเฉียดล้าน เพราะว่ามันด้วย renovate ด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ตอนแรกมันเป็นตึกเปล่าๆ มันก็จะมีเหล็กเต็มพื้นเต็มผนัง เพราะว่าเขาทำเป็นที่เก็บของเขาก็จะเจาะเหล็กไว้ แล้วก็ต้อง renovate ใหม่ แล้วก็ด้วยวัตถุดิบอุปกรณ์ที่เราใช้เครื่องสเลอปี้เครื่องหนึ่งก็เกือบแสน พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แล้วก็วัตถุดิบด้วยที่เราสั่งมาแล้วเรามันก็ต้องตุนสต็อกไว้ ความคาดหวังตอนแรกเราก็คิดว่าเออออนไลน์มันขนาดนี้แล้วนะ หน้าร้านมันก็ต้องปังกว่าเดิม สองสาม เท่า แต่ว่าพอมาถึงเวลาเขาเป็นจริงเอ้ยมันก็พอๆกันนี่ว่าเข้าเนื้อด้วย เพราะว่ารอบล้อมเนี่ยมีร้านดังต่างๆ แบบค่อนข้างเยอะมาก ความรู้สึกเราที่มันที่มันไม่ถึงเป้าเนาะมันก็ท้อว่า แต่ว่าเราเดินมาแล้วเนาะเหมือนเราลงสนามแล้วเราห้ามถอย แล้วก็ต้องเหมือนกับทำให้เต็มที่ สิ่งที่แก้ไขปัญหาตอนแรกเลยเราก็เน้นลงโซเชียลมากขึ้น ไปออกบูธตามงานใหญ่ๆมากขึ้น ถือว่าเราลงทุนเพิ่ม แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาเราคุ้มนะ เพราะว่าออกไปตรงนั้นนะคนเข้า เพราะว่าคนเขาอยากลองมันทัดกันง่ายกว่า แล้วคนจากตรงที่ออกบูธนั่นแหละก็ตามกลับมาที่ร้านมารีวิวบ้าง เขาก็บอกเพื่อนบางทีน้องๆเขาก็ชวนต่อกันมาอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ประมาณเดือนที่สี่ ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางดีขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนที่สอง ที่เราเหมือนกับไปในเรื่องของการออกบูธมากขึ้นเหมือนกับเป็นจุดเปลี่ยนรายได้มันเติบโตขึ้น ช่วงที่ได้ทรงๆคือ สามแสน ช่วงพีคก็แตะ สี่แสนอย่างเงี้ยครับ อันแรกเนี่ยคือเราอยู่ในสนามอยู่แล้วเนาะเราเป็นตัวท็อปแหละในธุรกิจของเรื่องการจองโต๊ะจองคิว แต่พอเรามาเปลี่ยน part เป็นน้องใหม่เลย ในเรื่องชาไทยทำชาชักทำสเลอปี้ก็ต้องคิดว่าจุดเด่นที่เราอยากจะชูให้คนเข้ามาเนี่ยมันคืออะไร เราก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็ต้องฉีกจากร้านต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ทำไมคนถึงมาซื้อฟู่ปิงได้ เพราะว่า หนึ่ง รสชาติสองบริการ สาม เรื่องราคา คือราคาเนี่ยผมให้ความสำคัญมาก เพราะว่าอยากให้ทุกเพศทุกวัยเนี่ยเขาเอื้อมถึง บางทีคนที่เขาเหมือนกับมีกำลังน้อยครับเขาก็ซื้อได้ ผมต้องคิดทุกวันคิดแบบตลอด เราจะทำยังไงให้คนนะเขามาซื้อได้มาแล้วเขาต้องกลับมาซื้ออีก มันไม่ใช่ว่าเขามาซื้อครั้งเดียวเขาลองแล้วเขาหาย เราก็เหมือนกับซื้อแล้วเราก็อยากให้เกิดการซื้อซ้ำอย่างเงี้ยครับ ของเรานะครับจะเป็นชาไทยแท้ๆเลย แล้วก็จะมีตัวชาใต้ จะเป็นกลิ่นที่ไม่เหมือนชาไทยทั่วไป จะเป็นกลิ่นแบบชาแท้ๆเข้มๆ ไม่ใส่กลิ่นวานิลา เราจะเน้นเป็นรสชาติแบบชาใต้แท้ๆเลย ภาชนะนะครับร้านทั่วไปอาจจะเป็นแก้ว แต่ว่าที่ฟู่ปิงนำกระป๋องมาใช้ เพราะว่าเราสำรวจแล้วในย่านบรรทัดทองย่านจุฬาเนี่ยยังไม่มีเจ้าไหนใช้ เราก็เลยเริ่มเป็นเจ้าแรกเพราะว่าต้องการความแปลกใหม่ให้คนเห็นเฮ้ยไปซื้อร้านไหนมา มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นแบบการตลาดอย่างหนึ่ง เราขายหลักๆเลยจะเป็นตัวชาไทยสเลอปี้ครับ ก็จะเป็นชาใต้เข้มข้น ไม่ใส่ผงครีมเทียม มีกลิ่นใบชา แล้วก็มีกลิ่นนมที่เหมือนกับลงตัวกัน ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หกสิบห้า บาท อีกอันนึงเป็นกานิต้าชาไทย ก็จะเป็นชาไทยหอมเข้มข้น เนื้อสัมผัสกานิต้าจะเป็นตัวน้ำแข็งใสอะครับ แต่ว่าเราใช้คือชาที่แช่แข็งแล้วเอามาขูด เอามาปั่น เอามาบดให้มันเป็นตัวกานิต้า ราคาจะเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็ถ้าเพิ่มท็อปปิ้งอีกก็แค่ สิบ บาทครับ เลือกได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นไข่มุก เฉาก๊วย โอเอ๋ว แล้วก็บุกครับผม ฝากฟู่ปิงด้วยนะครับ อยู่ที่จุฬาซอยสาม ถนนบรรทัดทอง ลูกค้าสามารถมาซื้อได้ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงไปจนถึงเที่ยงคืนเลย เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ แวะมาซื้อกันเยอะๆนะครับ